สวัสดีค่ะนักศึกษาหลังจากที่นักศึกษาเรียนเกี่ยวกับทักษะการฟังเบื้องต้นไปแล้ววันนี้นักศึกษาจะได้เรียนเกี่ยวกับประสิทธิภาพของการฟังรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปเรียนกันเลยค่ะ การที่เราจะฟังให้มีประสิทธิภาพนะคะนักศึกษาจำเป็นที่จะต้องฝึกฝนและเรียนรู้เกี่ยวกับประเด็นต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง นักศึกษาจะต้องจับประเด็นให้เป็นนะคะวิเคราะห์ให้ได้ตีความให้เข้าใจประเมินค่าสารให้เห็นคุณค่าแล้วก็ท้ายที่สุดนะคะเอาองค์ความรู้ที่ได้จากการฟังมาสังเคราะห์เป็นองค์ความรู้ใหม่นะคะรายละเอียดเป็นอย่างไรไปเรียนกันค่ะ การฟังเพื่อจับประเด็นนักศึกษาจะต้องตั้งใจฟังเรื่องราวอย่างมีสมาธินะคะหลังจากนั้นเมื่อนักศึกษาตั้งใจฟังเรื่องราวแล้วก็สามารถเข้าใจเนื้อหา ทั้งหมดที่ได้จากการฟัง เมื่อเข้าใจเนื้อหาที่ได้จากการฟังทั้งหมดแล้วนักศึกษาจะต้องจับใจความสำคัญของเรื่องที่ฟังนะคะโดยแยกให้ออกว่าอะไรคือจุดเน้นที่ผู้ส่งสารกำลังจะบอกและอะไรคือจุดเสริมหรือข้อสนับสนุนที่จะให้ข้อความหรือเรื่องราวนั้นเนี่ยมันน่าเชื่อถือนะคะและท้ายที่สุดนักศึกษาก็สามารถสรุปเรื่องราวทั้งหมดที่ฟังได้นะคะและเล่าให้ผู้อื่นฟังต่อได้ค่ะ เอาละค่ะนักศึกษาลองมาทดสอบการจับประเด็นกันดูนะคะอาจารย์มีคลิปเสียงให้พวกเราฟังดังนี้ค่ะมาดูคลิปแรกกันเลยนะคะ
ความเครียดทำให้เพิ่มฮอร์โมนอะดรีนาลีนในเลือด ทำให้หัวใจเต้นเร็ว เส้นเลือดบีบตัว กล้ามเนื้อเขม็งตึง ระบบย่อยอาหารผิดปกติ เกิดอาการปวดหัว ปวดท้อง ใจสั่น แข้งขาอ่อนแรง ความเครียดจึงเป็นตัวการให้แก่เร็ว
จากคลิปเสียงนักศึกษาจับประเด็นได้อย่างไรคะให้เวลาคิดสิบวินาที คำตอบคือความเครียดเป็นสาเหตุให้แก่เร็วค่ะถูกกันไหมเอ่ยถ้าใครผิดไม่เป็นไรค่ะเราไปต่อคลิปสองกันค่ะ
จะรู้ว่าแต่งกายเหมาะตัวนั้นไม่ยาก มีกระจกส่อง กระจกนั้นมิใช่กระจกที่ส่องทุกวันในบ้าน กระจกบานสำคัญอยู่ในแววตาของคนอื่น มนุษย์ดูตัวเองมาตั้งแต่เกิด รักและหลงตัวมักมองไม่เห็นหรือเห็นไม่ตรงกับคนอื่น ความเหมาะตัวได้แก่ แต่งให้เหมาะกับรูปลักษณะวัย รวมทั้งฐานะทางเศรษฐกิจและสังคม สาวน้อยอายุสิบแปดแต่งตัวโลดโผนอย่างไรมีคนเห็นงาม คุณป้าอ้วนตุ๊ต๊ะอายุห้าสิบแต่งตัวเหมือนกัน คนสงสาร
สำหรับคลิปที่สองเป็นเรื่องที่ให้แง่คิดได้ดีทีเดียวนะคะ นักศึกษาตั้งใจฟังและจับประเด็นได้ไหมคะ สิบ วินาทีเหมือนเดิมค่ะ มาดูเฉลยกันค่ะ คนพูดต้องการจะบอกเราว่าการแต่งกายให้งามนั้นต้องแต่งตามวัยและก็บุคลิกภาพนะคะ และคลิปสุดท้ายอาจจะจริงจังนิดนึงนะคะ แต่ไม่ยากเกินความสามารถของพวกเราค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ความสมบูรณ์ของชีวิตมาจากความเข้าใจชีวิตเป็นพื้นฐาน คือ เข้าใจธรรมชาติ เข้าใจความเป็นมนุษย์ และความสัมพันธ์ที่เกื้อกูลกัน ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ และมนุษย์กับธรรมชาติ มีความรัก ความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์และธรรมชาติอย่างจริงใจ
สิบ วินาทีเหมือนเดิมค่ะ สำหรับคลิปสุดท้ายนักศึกษาจะเห็นว่าสาระสำคัญอยู่ตอนต้นของเรื่องราว ส่วนหลังคำว่าคือไม่ใช่ใจความสำคัญนะคะ มันเป็นเพียงส่วนขยาย ฉะนั้นคำตอบของคลิปนี้ก็คือ ความสมบูรณ์ของชีวิตมาจากความเข้าใจชีวิตเป็นพื้นฐานค่ะ อาจารย์มีเทคนิคง่ายๆนะคะ เกี่ยวกับการจับประเด็นจากการฟังมาบอกนักศึกษาทุกคนค่ะ โดยอย่างแรกนะคะ ทุกคนจะต้องเอาอคติออกจากใจ แล้วก็เปิดใจให้กว้างเวลาที่จะฟังเรื่องอะไรนะคะ ให้มีเมตตาค่ะ อย่างที่สองนะคะ ตั้งใจฟังเรื่องราวตั้งแต่ต้นให้จบอย่างมีสมาธิ อย่างที่สามสนใจเฉพาะเนื้อหา เฉพาะที่เป็นสาระไม่ไปติดใจหรือไม่ไปสนใจเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกที่แทรกมาจากการฟังนะคะ อย่างที่สี่ค่ะ ให้จดช่วยจำ ไม่มีใครหรอกค่ะที่จะจำได้ ฟังแล้วจำเรื่องราวทั้งหมดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นการจดจะช่วยเราได้ดีค่ะ และสุดท้ายนะคะ พอจดแล้วฟังแล้วเราก็จับสาระสำคัญของเรื่องว่ามันคืออะไรนะคะ นี่คือเทคนิคง่ายๆเกี่ยวกับการฟังค่ะ ฟังแล้ววิเคราะห์ได้ การฟังแล้ววิเคราะห์ได้นะคะ นักศึกษาจะต้องแยกข้อเท็จจริงออกจากข้อคิดเห็นนะคะ โดยข้อเท็จจริงคืออะไร ข้อเท็จจริงก็คือเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะคะ ในเชิงสถิติ ในเชิงตัวเลขนะคะ ส่วนข้อคิดเห็นก็คือความรู้สึกของผู้พูดนะคะ หรือการนำเอาประสบการณ์ส่วนตัวของผู้พูดไปเปรียบเทียบหรือเชื่อมโยงกับประสบการณ์ของคนอื่นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าอาจารย์บอกว่า วันนี้หนาวจังอ่าอันนี้ก็จะเป็นข้อคิดเห็นนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเลขถูกไหมคะ แต่มันเป็นความรู้สึกอ่าแต่ถ้าอาจารย์บอกว่าวันนี้อุณหภูมิต่ำกว่าปกติ อันนี้คือข้อเท็จจริง เพราะว่ามันสามารถตรวจสอบได้นะคะ ผ่านตัวเลข หรืออาจารย์บอกว่าวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด พระจันทร์เต็มดวง อันนี้ก็จะเป็นข้อเท็จจริง เพราะถ้า สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด นักศึกษาก็จะเห็นพระจันทร์เต็มดวงจริงๆ นั่นเองค่ะ นี่คือเทคนิคนะคะ การแยกระหว่างข้อเท็จจริง หรือข้อคิดเห็น เอาละค่ะ อาจารย์มีคลิปวีดิทัศน์นะคะ มาให้พวกเราดูเพื่อที่จะให้พวกเราฝึกวิเคราะห์ข้อเท็จจริงนะคะ จากการดูแล้วก็การฟังค่ะ
บนโซเชียลแชร์สารพัดสูตรและสินค้าพร้อมระบุว่ามีการวิจัยแล้วกระชายต้านโควิด สิบเก้า ได้ บางรายบอกว่าป้องกันรักษา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับหัวหน้าศูนย์หลักฐานเชิงประจักษ์ โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรครับ วิจัยแล้วกระชายต้านป้องกันรักษาโควิด สิบเก้า ได้จริงไหมครับ
อันนี้มีความจริงบางส่วนนะคะ การศึกษากระชายในปัจจุบันเนี่ยทำแล้ว แต่ว่ายังเป็นในระดับเซลล์ ซึ่งยังคงต้องมีการศึกษาต่อในระดับสัตว์ทดลอง แล้วก็ในคนต่อไป
การวิจัยที่ถูกกล่าวถึงอย่างแพร่หลายคือของคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล
เขาก็พบว่าสารสกัดกระชายรวมทั้งสารสำคัญที่อยู่ในกระชายที่เรียกว่าแพนดูลาติน เอ ยับยั้งการแบ่งตัวของไวรัสโควิด สิบเก้า ในเซลล์ได้ ยับยั้งเชื้อเมื่อเข้าสู่เซลล์ดีกว่าการป้องกันเชื้อเข้าสู่เซลล์
ซึ่งหากมีการติดตามข่าวอย่างละเอียดก็จะพบว่ายังไม่สามารถมาประยุกต์โดยตรงให้เป็นการกินเพื่อป้องกันหรือรักษาโควิด สิบเก้า ได้
เรายังไม่รู้ว่าอันที่หนึ่งถ้าคนกินสารสกัดกระชายนั้นมันจะเกิดการดูดซึมได้หรือไม่ อันที่สองเนี่ยกลไกต่อไวรัสโควิด สิบเก้า คือกลไกอะไรกันแน่ อันที่สามขนาดที่ใช้จริงเนี่ยเท่าไหร่ในคนที่มันจะมีประสิทธิผล แล้วก็ความปลอดภัยเป็นอย่างไร
และถ้าจะให้ได้ปริมาณสารตามนั้น
คำนวณคร่าวๆ ถ้าจะกินให้ได้ขนาดยาเท่ากับที่ศึกษาวิจัยเนี่ยอาจจะต้องใช้สักประมาณ สองขีดครึ่ง ซึ่งบางคนเนี่ยก็จะมีการระคายเคืองกระเพาะได้ เพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณาในสามมุมเนี่ยการนำกระชายมาใช้รักษาอาการโควิดหรือว่าป้องกันคงยังเป็นไปได้ยากในทางปฏิบัติ
แม้จะไม่ใช่แนวทางหลักในการดูแลเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า แต่ก็สามารถเลือกใช้กระชายร่วมด้วยได้
ไม่ว่าคุณจะไปตรวจแล้วเป็นโควิด สิบเก้า หรือไม่ได้เป็นไม่ได้มีความเสี่ยงสูงแต่มีลักษณะคล้ายหวัดการใช้กระชายเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นช่วยสร้างสมดุลในร่างกายเนี่ยก็สามารถทำได้แต่ว่าไม่ควรที่จะใช้กระชายเพียงอย่างเดียวในการรักษาควรจะมีการใช้ ยาหรือว่าสมุนไพรอื่นๆร่วมด้วย
สูตรที่แนะนำคือกินทั้งเนื้อและน้ำ
สารสำคัญที่เรียกว่าแพนดูลาตินเอจะอยู่ในเนื้อของกระชายด้วยเพราะฉะนั้นทานเนื้อเข้าไปด้วยก็จะมีประโยชน์มากกว่าบริโภคแต่น้ำอย่างเดียว
และระวังส่วนผสม
ที่เห็นมีจำหน่ายในท้องตลาดตอนนี้ก็จะใส่น้ำผึ้งในปริมาณค่อนข้างสูงอาจจะมีผลกับผู้ป่วยโรคเรื้อรังโดยเฉพาะเบาหวานเพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือทำเองค่ะแล้วก็ควรจะเป็นการทำวันต่อวัน
และยังมีคนสี่กลุ่มที่ต้องระวังในการกินกระชาย
กลุ่มแรกเลยผู้ป่วยโรคไตกระชายเนี่ยมีโพแทสเซียมสูงทำให้ไตเนี่ยต้องทำงานหนักอันที่สองผู้ป่วยโรคตับถ้าตับและไตทำงานไม่ดีแล้วสมุนไพรยาแผนปัจจุบันหรืออาหารเสริมใดๆมันจะไปโหลดการทำงานทำให้ตับไตทำงานเพิ่มขึ้นถือว่ายังไม่มีข้อมูลความปลอดภัยของการใช้ในคนกลุ่มนี้อันที่สามนะคะพืชในกลุ่มที่ลงหัวในทางพฤกษศาสตร์เราเรียกว่ากลุ่มซิงจิเบอราซี่เนี่ยพวกนี้จะไปเพิ่มการหลั่งของน้ำดีนะคะเพราะฉะนั้นในผู้ป่วยที่มีถุงน้ำดีอุดตันจะต้องมีความระมัดระวังนอกจากนั้นเนี่ยในกลุ่มเปราะบางไม่ว่าจะเป็นเยาวชนหญิงตั้งครรภ์หรือหญิงให้นมบุตรตรงนี้เรายังไม่มีข้อมูลความปลอดภัยค่ะจะต้องการทานปริมาณสูงๆนะคะก็มีเคส สามสี่ ปีที่แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งออกมาเปิดเผยว่าเขากินกระชายแล้วก็เกิดกล้ามเนื้ออ่อนแรงแต่เท่าที่ตามเคสก็พบคนไข้อาจจะมีปัญหาอย่างอื่นอยู่แล้วในร่างกายนะคะแต่ถ้าเรามองในแง่ของทฤษฎีองค์ความรู้กระชายไม่น่าจะทำให้เลือดหนืดได้นะคะแต่ว่ามันน่าจะทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนดีขึ้นด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นในกลุ่มคนไข้ที่ได้รับยาต้านการแข็งตัวของเลือดเกิดบาดแผลเนี่ยเลือดจะหยุดได้ยากด้วยซ้ำนะคะ
และก็เป็นเช่นเดียวกันกับอีกหลายแนวทางน่าสนใจคืออย่ายึดถือจนทำให้พลาดการรักษามาตรฐาน
ควรจะต้องพิจารณาเรื่องความคุ้มค่าของการซื้อผลิตภัณฑ์เหล่านั้นด้วยนะคะว่าถ้าเกิดสมมติเราสามารถเตรียมได้เองแล้วเราก็ยังมีพืชสมุนไพรอีกหลากหลายที่ใช้ประโยชน์ได้ถ้าราคาของผลิตภัณฑ์เนี่ยแพงเกินไปก็ไม่ควรจะซื้อนะคะเพราะว่าหลักฐานการวิจัยในปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ได้เข้มแข็งมากพอเท่ากับสมุนไพรบางชนิดหรือว่าเท่ากับยาแผนปัจจุบันที่เรามี
ดังนั้นสรุปแล้วเรื่องกระชายกับโควิดนี่เป็นยังไงครับ
สิ่งที่สามารถแชร์ได้ก็คือวิธีการทำน้ำกระชายแต่ว่าอาจจะต้องบอกว่าเป็นเพียงส่วนหนึ่งในการดูแลสุขภาพผู้ป่วยกลุ่มโรคใดบ้างไม่ควรบริโภคทุกวันสิ่งที่ควรจะแชร์ต่อไปก็คือว่ากระชายเป็นอาหารกินให้ปลอดภัยด้วยการผสมเป็นส่วนหนึ่งในตำรับอาหารโดยเฉพาะอาหารไทยอันนี้ก็จะมีประโยชน์สูงสุดค่ะ
การศึกษาให้เข้าใจก่อนตัดสินใจเพิ่มโอกาสให้ลองถูกได้มากกว่าลองผิดนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับ
ชัวร์ก่อนแชร์ เช็คให้แน่ก่อนเชื่อ เพื่อไม่เป็นเหยื่อรายต่อไปค่ะ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม
จากการที่นักศึกษานะคะดู วิดีทัศน์เมื่อกี้นะคะนักศึกษาจะเห็นว่าเราจะต้องวิเคราะห์หรือว่าใช้สมาธิในการดูเยอะๆนะคะเพราะว่าเราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของคนอื่นในการที่จะหลงเชื่อคนอื่นได้ง่ายๆนะคะฉะนั้นวิดีทัศน์เมื่อกี้นะคะเรามาดูกันว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นความจริงนะคะและอะไรที่ไม่ใช่ความจริงที่เกิดขึ้นในวิดีทัศน์นี้ค่ะ อ่าถ้าบอกว่ากระชายรักษาโควิดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้จริงหรือไม่จริงคะ ไม่จริงนะคะในวิดีทัศน์นี้ไม่ได้บอกเราว่ากระชายรักษาโรคโควิดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองค่ะกระชายยังไม่สามารถนำมารักษาหรือป้องกันโควิดได้นะคะอันนี้ก็คือความจริงนะคะที่ปรากฏในวิดีทัศน์เขาเพียงแต่บอกว่ายังเป็นการทดลองนะคะที่ใช้กับสัตว์อยู่แต่ว่ายังไม่ได้นำมาใช้กับคนนั่นเองนะคะ อ่าประเด็นที่สามนะคะการทำน้ำกระชายเนี่ยเป็นเพียงส่วนหนึ่งในการดูแลสุขภาพอันนี้ เป็นความจริงนะคะเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเขาใช้กระชายก็คือเป็นสมุนไพรที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยค่ะเป็นส่วนหนึ่งในการทำอาหารแล้วก็ส่งผลทำให้ร่างกายเราเนี่ยอบอุ่นได้ใครเป็นหวัดกินกระชายหายได้นะคะอันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่ปรากฏอยู่ในวิดีทัศน์นั้นนะคะ ค่ะและกระชายเป็นสมุนไพรไทยที่สามารถบริโภคได้ทุกวันและทุกกลุ่มคนข้อนี้ถูกไหมคะคำตอบคือ ผิดค่ะเพราะว่าในการรับประทานกระชายเนี่ยนะคะไม่ได้สามารถรับประทานได้ทุกวันนะคะเพราะว่าเขามีสารที่ทำที่มีโทษต่อร่างกายอยู่แล้วก็กลุ่มคนที่เป็นโรคตับโรคไตนะคะแล้วก็กลุ่มหญิงมีครรภ์เนี่ยไม่สามารถรับประทานได้ค่ะ การฟังในบางโอกาสผู้พูดอาจเลือกสื่อสารด้วยถ้อยคำสำนวนที่มีความหมายโดยในหรือความหมายแฝงที่ไม่ตรงกับคำพูดนั้นโดยตรงเช่นการใช้สำนวนไทย สีซอให้ควายฟัง ฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดนะคะการใช้คำแสลงนะคะหรือคำร่วมสมัยค่ะเช่นคำว่าทิป ที่พวกเราคุ้นชินกันนะคะหรือแกล้งนะคะที่มีความหมายว่าแกล้งนะคะ การใช้คำให้เกิดภาพพจน์เช่นพี่หวังเป็นทรายน้องเป็นทะเลแม้ลมฝน แม้ลมฝนคลื่นลมเกเรทรายกับทะเลไม่เคยจากกันนักศึกษาก็จะเห็นภาพทรายกับทะเลนะคะคำประชดประชันเสียดสีเช่นถือศีลข้อเดียวพอคือไม่เห็นแก่ตัวผู้ฟังที่ดีจะต้องรู้จักตีความและค้นหาความหมายที่แท้จริงที่ได้จากการฟังนะคะ ผู้ฟังที่ดีนะคะ เมื่อวิเคราะห์เป็นแล้วนะคะ จับใจความสำคัญได้ ตีความเนื้อหาของสารที่แท้จริงได้นะต่อไปนักศึกษาจะต้องฟังแล้วสามารถประเมินคุณค่าของเรื่องที่ฟังได้นะคะ โดยที่ บอกว่าสิ่งที่ฟังนั้นเนี่ยมีคุณค่าต่อตนเองหรือสังคมอย่างไรนะความคิดเห็นของผู้พูดถูกต้องดีหรือไม่ดีอย่างไรนะด้วยกระบวนกระบวนการคิดที่ถูกต้องมีเหตุผลตรงตามความเป็นจริงนะคะ ซึ่งผลจากการที่เราประเมินค่าสิ่งที่ได้ฟังเนี่ยจะเป็นแนวทางสำคัญที่ช่วยให้นักศึกษาเลือกสรรสิ่งที่ดีจากการฟัง ในแง่ของการนำข้อความรู้ ข้อเตือนสติหรือข้อคิดเห็นต่างๆ มาใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติตนให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อตนเองแล้วก็สังคมได้นะคะ อันนี้คือขั้นประเมินคุณค่าค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราประเมินคุณค่าเรื่องที่ฟังได้แล้วนะคะ เราก็สามารถสังเคราะห์ได้ สังเคราะห์เนี่ยคือไม่ใช่ฟังครั้งเดียวนะคะ เราต้องฟังอย่างต่อเนื่อง ฟังหลายๆครั้งนะคะ แล้วเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะที่เราฟังมาประติดประต่อเรื่องราวจากที่ฟังเรื่องต่างๆ มาเรียบเรียงนะคะ แล้วก็สรุปอีกข้อหนึ่งหรือสร้างองค์ความรู้ใหม่เป็นองค์ความรู้ของเรานะคะ ไปใช้ประโยชน์ในอนาคตได้ค่ะ ปัญหาในการฟังนะคะที่อาจารย์พบบ่อยๆเลย ที่นักศึกษาหรือบุคคลอื่นๆมักจะเป็นนะคะ ก็จะพบฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียด นั่นหมายความว่าคนฟังเนี่ยไม่สนใจ ขาดสมาธิในการฟัง ฟังครึ่งครึ่งกลางๆนะคะ แล้วก็เอาไปพูดต่อแบบผิดๆนะคะ อย่างที่สองขาดวิจารณญาณ ตรงนี้อาจารย์ก็พบบ่อยเหมือนกัน ฟังเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ไม่วิเคราะห์เนาะ ก็จะทำให้ หลงเชื่อหรือคล้อยตามสิ่งที่ฟังได้ง่ายนะคะ อย่างที่สามค่ะ ฟังแล้วไม่เข้าใจ คือไม่สามารถตีความสารที่แท้จริงที่เขาส่งมาอย่างเราได้ ฉะนั้นเราก็ไม่สามารถแปลเจตนาของผู้พูด ได้ไม่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ไม่ตรงนะคะ และสุดท้ายเลยก็คือไม่มีมารยาทในการฟัง อันนี้สำคัญ เวลาที่อาจารย์สอนหรือฟังเรื่องราวอื่นๆนะคะ ถ้าเราพูดคุยหรือนำงานอื่นมาทำหรือหนักสุดหลับไปเลยนะคะ เราก็จะฟังเรื่องราวเหล่านั้นไม่รู้เรื่องค่ะ ทำอย่างไร เราจะเป็นผู้ฟังที่มีประสิทธิภาพนะคะ อาจารย์มีวิธีมาให้พวกเราได้ฝึกฝนแล้วก็พัฒนาทักษะการฟังกันค่ะ อย่างแรกนะคะ นักศึกษาจะต้องมีความพร้อมที่จะรับฟัง ความพร้อมในที่นี้นะคะ นักศึกษาก็คือพร้อมทางด้านร่างกาย เราจะต้องไม่เจ็บป่วยนะคะ และพร้อมทางด้านจิตใจด้วยนะคะ และอย่างที่สองคือเราต้องฟังอย่างสุภาพและมีสตินะคะกับเรื่องที่ฟังนะ อย่างที่สามนักศึกษาจะต้องรู้จักสังเกตหรือเรียนรู้อวัจนภาษาของผู้พูดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีหน้านะคะ แววตานะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้หรือท่าทางต่างๆนะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ เขาอาจจะสื่อความหมายผ่านอวัจนภาษาได้ ฉะนั้นนักศึกษาจะต้องรู้จักสังเกตนะคะ อย่างที่สามค่ะ ที่จะทำให้พวกเรามีประสิทธิภาพเนี่ย อย่างที่อาจารย์บอกคือเราคงไม่ฟังแค่ครั้งเดียวนะคะ เราต้องฝึกทักษะการฟังอย่างต่อเนื่องนะคะ ฝึกคิดวิเคราะห์อย่างต่อเนื่อง แล้วเราก็จะเป็นคนฟังที่มีประสิทธิภาพค่ะนะคะ และอย่างที่ห้าค่ะนะคะ อย่างที่ห้าคือตระหนักในคุณค่าจากเรื่องที่ฟัง นั่นหมายความว่าฟังแล้วเราวิเคราะห์เราประเมินค่าสิ่งที่ฟังได้ว่ามันมีประโยชน์อะไรต่อเราหรือสังคมนะคะค่ะ และหกนะคะ ในการฟังทุกครั้งนะจะประสบผลสำเร็จหรือเกิดประสิทธิภาพเนี่ยนักศึกษาจะต้องจดทุกครั้ง จดสาระสำคัญหรือประเด็นสำคัญนะคะ และเสร็จแล้วจะต้องจับใจความสำคัญอย่างที่อาจารย์สอนเราฝึกเราให้จับประเด็นสำคัญว่ามันอยู่ในตอนต้นของเรื่องที่เขาพูด หรือว่ามันอยู่ตรงกลางนะ หรือมันอาจจะปรากฏตอนท้ายที่เขาพูดเรื่องราวเหล่านั้นก็ได้นะคะ ฉะนั้นเราจะต้องจับใจความสำคัญของเรื่องที่ฟังให้ได้เหมือนกันนะคะ อย่างที่แปดค่ะ เปิดใจให้กว้างนะ รับฟังผู้อื่น ตรงนี้ก็คือจะสอดคล้องกับเอาอคติออกจากใจนะคะ และสุดท้ายค่ะ มีมารยาทอาจารย์ย้ำสองครั้งแล้วนะ ครั้งนี้ก็เหมือนกัน มารยาทสำคัญนะคะ ต้องมีมารยาทในการฟังถึงจะทำให้เราเป็นผู้ฟังที่มีประสิทธิภาพนะคะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการฟังเพื่อประสิทธิภาพ อาจารย์หวังว่านักศึกษาจะนำความรู้ไปใช้ในการเรียนรู้ และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ สวัสดีค่ะ